Ultraman Fighting Evolution สาม มือถือปรากฏกาย มันมีตั้งแปดล้านปีที่แล้วนั่นแหละ ผมเพิ่งรู้ว่ามันเล่นได้ แล้วก็มีคนมาบอกให้เล่นนะครับ ผมก็ลองหาวิธีโหลด โหลดทุก ค้นหาแทบทุกศตวรรษ <laughs> ดูฝากแอนิเมชันหนังหมาไปก่อนนะครับ ตอนนี้ สัตว์ประหลาดกันคิว กำลังออกอาละวาด ทีก้าและอุลตร้าแมน ปกติมันต้องเป็นไกอาไม่ใช่เหรอวะ ไม่เป็นไร ช่างแม่ง อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ขออภัยนะ ช่างแม่งผมไม่สนใจละ ผมเพิ่งไปยกโต๊ะมานะครับ เจ็บเมื่อยเมื่อยเมื่อยเลย ยกนั่นยกนี่มา ไม่มีภาคสี่นะเว้ยเกมเนี้ย ภาคสี่ไม่รู้หายไปไหน ไม่ทำแล้ว <laughs> ก็ไม่ทำต่อแล้ว ว่าประมาณนั้นเถอะว่าประมาณนั้นได้ อืม พี่แจ๊บกับพี่แมน กับลุงแมนนี่เออจับมือกัน แม่กอบกอบกู้โลกกันวัยรุ่น กอบกู้โลกกัน วัยรุ่น Fighting Evolution ทรี ว้าว อาจจะมีเสียงเด็กนะครับ เอิด บอกไว้ก่อนนะ เสียงเกมเบาไป ดังไปก็ต้องขออภัยนะ พอดีเป็นช่วงเทสเสียงคลิปแรกของผมด้วยแหละนะครับ อันนี้ว่าอะไรไซมาแล้ว อสูรกาย กอซ่า เมลบ้าหรือกอซ่าวะกูลืม กอดซีล่าหรือเปล่า เล่นพี่แจ๊บ ผมก็เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ถามว่ามาเล่นง่ายบ่อย โคตรยากไอ้เหี้ย มาเล่นยากนะเว้ยเหี้ยผมเล่นแม่ง โอ้โห ผมเล่นเหี้ยอะไรอยู่เลยนะครับ ประมาณนั้นเลย โหลดแบบดิจิทัล นี่ไง เฮ้ยไอ้ยะฮะฮะไอ้ยะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยะ เอาละครับวัยรุ่น <laughs> พี่เล่นเก่งนะบอกไว้ก่อน อย่ามาดูถูก นี่ไง นี่ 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 พี่เล่นเก่งนะน้องชาย ไรเดอร์คิก เฮ้ย เอาวะ อ่อนนี่หว่าไอ้สัตว์ประหลาดเนี่ย ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยอะ ชับ เออ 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 ใครมาเคาะอะไรวะ อ่า เฮ้ยชิบหายแล้ว มันชิบหายแล้ว เล่นเก่งไหมล่ะมึง เล่นเก่งไหมล่ะไอ้สัตว์ เล่นเก่งมากเลยไอ้สัตว์ ย่า ลำแสงพิฆาต อ้าว มีเกินกิน มึงเกินกิน มึงจะมาใกล้กูทำไมสัตว์ กูไม่รักมึง แปลงร่างไหม สกายถ่าย โอ้ ไอ้เหี้ย มาโยนกูเล่นน่ะ เออ ภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟระเบิด นี่ไงสัตว์ ระเบิดแล้วไง นี่ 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 นี่สัตว์เอาละครับ โอ้ โอ้ หน่วยพิทักษ์โลก ช่วยกูด้วย ฮ่าฮ่า ย่า สกายคิก เอ้า อะไรวะ สกายคิก นี่ไง เต็มเต็ม ฮึบ กระสุนแสงซามาเรียม <laughs> มั่วในมั่วมั่ว เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ต้องต้องเป็น power ไทยดิ สวย อ้อย่า ย่า ย่า นี่ไง power ไทย เอาเลยดิ จับหัน หันลูกโซ่ ไอ้ย่า นี่ไง ปิดฉากเลย สตองคิก นี่ไงสัตว์ เอาท่านี้ไปกิน พลังอุลตร้า ลูกไฟบรรลัยกัน <laughs> ในเรื่องมันพูดแบบเนี้ย ผมหมายถึงคนพากย์ครับ คนพากย์เขาพูดแบบนี้ <laughs> กูก็เอาแม่งตามไปเลย ผมได้แรง B อะไรวะ กูเล่นเก่งอยู่ไม่ใช่นะ มึงได้แรง B ได้ไง เฮ้ย <laughs> อะไรวะ กูได้แรง B อ่ะ คืออะไรอ่ะ คือเปิดเปิดมาหน้าแรกพี่ต้อง พี่ต้องบอกชื่อเกมตลอดเลยใช่ไหม ผมขอเล่น part เอาเป็นว่ามันยังสั้นอยู่นะ ขอดูก่อนขอดูก่อน น่าจะได้อีกสักสามด่านอยู่นะ อู้พี่พี่พี่ไดนา พี่ไดนา ออกมานอกโลกเลยไป แม่งเกมดีมากอ่ะ ผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกด้วย ครั้งแรกที่ผม test อันนี้เป็นครั้งที่สองนะ หมายถึงเล่นในโทรศัพท์นี่แหละ <laughs> อุ้ย ได้เจอกับสัตว์ประหลาดใหม่นะ เออ ตอนแรกที่ผม test ผมเล่นด่านเมื่อกี้นี่แหละนะครับที่ test ไป แต่ว่าด่านนี้ด่านใหม่สำหรับผมแล้ว ด่านใหม่สำหรับผมแล้ว มันตื่นเต้น เหมือนขาดของ เหมือนของขาด <laughs> ดูสิว่าผมจะเล่นไดน่าเก่งหรือเปล่า ผมจะเล่นไดน่าเก่งแค่ไหน ถ้าเล่นออกมาห่วยแตกที่กูโดนด่าเนี่ย แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมน ถั่วต้ม อุลตร้าแมนเบเกอร์ ถ้าแปลงร่างของไดน่าแม่งโคตรลีลาบอกเลยอะ <laughs> เฮ้ยกว่าจะปรากฏตัวออกมาได้แม่งต้องยืนเท่ก่อน หึอะไรของมันอะ มันทำอะไร มันทำอะไรครับทำอะไรเอ่ยพี่ชาย ชั่วหัว เออเออ เอ้ยนี่ทำอะไรเอ่ยน้องชายเอ้ยปิ้วปุ๊ช อุ้ยอ่ะนี่ไงอุ้ยแม่งเจ๋งว่ะ สั่งสอนมาเลยดิ มัดต่อยพระสุธาน เอาท่าอะไรไปกินหน่อย ลำแสงอะไรลำแสงเอออ่านไม่รู้เรื่อง ลำแสงที่พี่ไม่รู้เอ้าตายง่ายยังวะ แปลงร่างเป็น พาสตองไทย เอ้ยไม่ใช่สตองไทยเออสตองไทยนั่นแหละไอ้ครับ <laughs> ไม่ใช่สตองไทยอะไรวะ ไปกันใหญ่แล้วช่วงนี้ ย่อ ตุ้มตุ้มตุ้มเติมหุย กระสุนแสงบาลี่อ่ะ เอออะไรวะ จ้า เอา โอ้ คือเราห้ามล้มใช่ไหม กูจะรู้ไหมล่ะว่ากูห้ามล้มอ่ะไอสัตว์ แปลงร่างเป็น เอา อ้าวชิบหายแล้วชิบหายแล้วไอสัตว์ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วพ่อมึงมันไรแล้ว พ่อมันไรแล้วไอ้เหี้ย โอ้โอ้โดนเต็มสัตว์ แปลงร่างเป็นสกายไทยไม่ใช่ไก่ มิราเคิลไทยย่าฮ่า ย่าอุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ ฮึบโลกแบบดิจิทัลลำแสง กระสุนแสงคาเมเลียนนี่ไงสัตว์ เอาอีกเอาอีกดิ โอ้ พลังแบ็คโฮ พลังแบ็คโฮ เอา เปลี่ยนร่างเป็น power ไทย เอา กูตาย เอ้ยอย่าบอกนะว่าตาย โอ้เกือบตายเฮีย เอา โอ้อย่าบอก <laughs> กูตาย ไอ้เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย กูตายอ่ะ <laughs> ปีกีนี้ เล่นโง่ โอ้ มันต่อยมันมันมันกันน่ะ เออ กันแม่ง เอา เอาอะไรวะ มึงจมน้ำมึงก็ต้องตายดิ <laughs> จมน้ำไม่ยอมตายวะ ไฟจะทำอะไรมันได้หรือเปล่าล่ะเนี่ย พลังไฟจะทำอะไรมันได้ไหมเอาดิ เอาไปกิน ตาย ไอ้ เมื่อกี้นี้เล่นแพ้นะโอ้ ปวดใจ ทำร้ายจิตใจกันมากเลยวัยรุ่น ได้แรง เอ ด้วย ไอ้ของทีก้ากูได้แรง บี นี่คืออะไร ทำไมกูได้แรง บี ไว้ตอนนั้นอะ <laughs> โอ้ ว้าว ทุกอย่างจงเงียบ ทุกอย่างจงเงียบ ให้กูอัดคลิปด่านสุดท้ายเถอะ ด่านสุดท้ายเถอะ <laughs> ยิงยิงเออ ยิงมันจะตายปะกันคิวอะ แล้วมันก็ไม่ตายแม่ง ตื่นขึ้นมาทำไม เดี๋ยวนะมันอยู่ในป่าแล้วมันอยู่นี่ได้ยังไงอะ <laughs> ตัดฉากนี่หว่าไอ้เหี้ย ตัดฉากเขา ต้องสู้ในป่าเลยอย่างนี้มันเนี่ย กันคิวมันจะแดกลูกระเบิดแล้วต้องรีบไปฆ่ามัน <laughs> อันนี้กูมั่วนะ เอาละนะอุลตร้าแมนไก่อ่ะ อุลตร้าแมนไก่ย่าง ไก่ย่างห้าดาวอร่อยดี ถึงกูจะไม่เคยแดกก็ตาม <laughs> มาเลย <laughs> เตรียมตัวเตรียมตัว ผมปรับภาพได้แค่นี้นะครับเพราะปรับมากกว่านี้แม่งแหลก <laughs> แหลก มาเลยดิ ปล่อยลำแสงเปิดก่อนได้เปรียบ เอ้านี่โดนเต็ม ไกอาเปลี่ยนร่างได้ไหมอ่ะ มันจะเปลี่ยนร่างไม่ได้วะ อิชเออ อิชอิช อิช แหม เป็นไงสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดสมัย โดดจับ ท่าชกท่าต่อยเหมือนกันหมดเลยนะครับนะ จะซกหรือต่อยแม่งเหมือนกันหมดเลย มานี่หน่อยน้องชาย นี่ไงแม่งซูเพกซูเพก ซูเพกมวยปั้มอ่ะ ไก่อาโทนาโด อ้าวกูทำลายกูทำลายบ้านเมืองนี่หว่าไอ้เหี้ย กูทำลายบ้านเมืองซะเองนี่ อุลตร้าแมนกลายเป็นฝ่ายร้ายซะแล้วเออ นี่ไงแสบตายไหม ย่า ฮ่าฮ่าฮ่า ย่า โอ้ยย่า ย่าเด้อเด้อเอื้อนักมวยไทย ปิชตบหน้า ปิชตบหน้า สอยหลังกระโดดเตะนี่ไงปิชปิชสกายชิกนี่ไง โอ้โห ปล่อยลำแสงแบบเท่ๆ กดโอ ท่าเดิมอีกแล้วเหรอ เอ้า มันมีสองท่านี่วะ ไก่อาเขาสองงอกกิ้ว ปึ๊ช ปัง ตาย มีทรงเฟเฟีย เซโค ทำไมมันจบง่ายอย่างวะ โอเคนะครับ ผมขอได้แค่นี้ก่อนเพราะว่าเสียงมันเยอะนะครับ เดี๋ยวผมไปอัดไปอัดช่วงแรงให้ เดี๋ยวไปอัดคลิปต่อช่วงแรงให้ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้หรอ มันต้องเป็นช่วงแรงอ่ะไม่ค่อยเงียบนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็พักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ด่านต่อไป มันเป็นแบบไหนก็ ทัศนคติมาด้วยนะครับ ทัศนคติ Oh yeah Fighting Evolution แปด ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ